สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Toilet Tower Defense นะครับ มันก็มีอัปเดต EP 62 มาใหม่นะครับมันก็จะมีอัปเดตเราสามารถโหวตความยากได้นะครับ หรือคือยังไงครับ คือมันจะไม่กำหนดแล้วนะครับว่าด่านไหนจะเป็นโหมด Hard ด่านไหนจะเป็นโหมด Easy นะครับ ก็คือเราสามารถเข้าไปสมมติปกติด่านนี้มันจะเป็นแบบโหมด Nightmare ใช่ไหมครับ แต่พอเราเข้าไปเนี่ย มันจะให้โหวตนะครับว่าให้เป็น easy normal hard คือเราสามารถเล่นได้ทุกโหมดในแผนที่นั้นๆนะครับ นะ ก็จะมี map มาใหม่นะ เป็น Palm Paradise นะครับ เป็นตรงนี้นะครับ นะ แล้วก็จะมี Buzzsaw อะไรอ่ะ เป็น Toilet มาใหม่นะครับ อีก 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็น 3 ตัวสินะครับ คือตอนนี้น่าจะเป็น Toilet ที่เป็นร่างคนนะครับ ใน EP ที่ 62 ถ้าใครดูนะ ส่วนตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคือตัวอะไร งั้นเราก็จะมาลองเล่น map ใหม่กันเลยนะครับ เล่นในโหมด Insane ด้วยนะ เราลองเล่นโหมด Insane อีกครั้งนะครับ แบบแก้ตัว นี่คือผมยังไม่เคยเล่น map ใหม่เลยนะ มันจะเป็นยังไงอะ แต่ดูจากทรงน่าจะสวยนะครับ นะ ดูจากสีสันน่ะ น่าจะสวยนะครับ นี่มันก็จะให้โหวตนะครับว่าจะให้เอาแบบไหนนะครับ มันไม่มีโหมด Insane แล้วเหรอ มันกลายเป็น Hard แทนใช่ไหมเนี่ย เราก็เอาเป็น Hard นะครับ น่าจะเหมือนกับ Insane นะครับผมว่า แล้วก็โหวต Hard ไปเลย นี่โหวตมาแล้วโหวตมาแล้ว เอ้ย พี่ มอนจะมาเร็วเกิน มอน วางก่อน วางตัวก่อนนะครับโหมด Insane นี่ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าในแผนที่นี้ผมจะผ่านได้หรือเปล่า ไม่น่าจะผ่าน <laughs> มันก็อาจจะทำให้เล่นง่ายขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าแผนที่แต่ละแผนที่คือทางมันก็แตกต่างกันไปนะ บางทีทางแบบเนี้ยมันเยอะนะครับ มันก็จะเล่นง่ายนะครับ เพราะว่ามอนมันใช้เวลาเดินเยอะ มันก็จะโดนการโจมตีของเราเยอะนะครับ ตรงนี้เราก็ปล่อยไปครับ มอนไม่รู้เขา buff มาหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเขา buff ให้มันยากขึ้นมาหรือเปล่า แต่เราก็ข้ามๆไปครับ แล้วก็อัปเกรดตัวนี้ ไหนดูทางดิ มาตรงนี้ <laughs> โอ้โห ทางโคตรยาวเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห มาดิ เลี้ยวได้อีก แต่ทางพวกแบบทางซิกแซกมันไม่ค่อยมีเยอะนะ โอ้โห ทางยาวมากเลยครับ ทางยาวจริง ถ้าเราวาง mesh camera ตรงนี้ มันก็ปั๊บ โบมันก็จะมาถึงตรงนี้เลย ดีแฮะ โอ้ ทุกคน ดูดิ มันก็ผมว่าแผนที่นี้ง่ายกว่าไอในโหมด hard ปกติ เราไม่ใช่เดี๋ยวโหมด insane ปกตินะครับ นะ นะ ตรงนี้แล้วก็วาง mesh camera ไปเลย ตรงนี้ปั๊บ วางไปนะครับ Skip wave ไปเลย ป้อมเราคงไม่แตกนะ ปล่อยมอนไปแค่นี้นะ คงไม่แตกหรอกนะครับ นี่คู่เราก็จะใช้เป็นคู่เดิมนะครับ คือไม่ก็คือตัวนี้กับเมคแคมเมล่าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีตัวอื่นนะ นี่ครับ ตอนนี้ wave มันก็มาที่ wave ที่ 7 กันแล้ว เราก็ปล่อยไปยาวๆเลย ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ น่าจะแบบชิวๆนะครับ ตอนช่วงแรกๆอ่ะอาจจะชิวๆอยู่แต่ช่วงหลังๆ มันก็น่าจะแบบ เริ่ม <laughs> โอ้โห ดูเลือดป้อมเราดิ ป้อมเราเลือดแบบลดนิดเดียวเอง แล้วก็ปล่อยไปนะครับ ช่วงแรกๆมอนตัวเล็กๆ มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ นี่เราอัปเกรดได้แล้วครับเลเวล4ละ คือตัวนี้มันก็ damage แรงอยู่แล้วครับ บอสมาก็ไม่ต้องไป no สน no care ไม่ต้องไปสน ไม่ต้องไป no สน no care อะไรล่ะ เริ่มพูดมั่วละ มาแล้วครับ เงินครบแล้ว แล้วก็อัปเกรดไป ดูวง <laughs> วงเลยมาถึงนี่เลย โอ้โห ก็น่าจะผมว่าผ่านแหละนะครับ น่าจะผ่านนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้วางเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็วางเต็มสักประมาณ wave ที่ 28 29 wave ปลายๆนะครับ นะผมก็ได้วางเต็มนะ แล้วก็มาดูกันว่าผมจะรอดถึง wave เท่าไหร่นะครับ หรือว่าจะชนะได้เลยนะ ก็มารอดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าใน wave นี้ <laughs> ดูตัวมันเยอะสักขนาดนี้ จะรอดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย รอด เฮ้ย เหมือนรอดแฮะ นี่ wave ที่ 40นะเนี่ย แล้ว wave ที่ 50มันจะรอดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เวฟที่ 50มันจะรอดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ขนาด wave ที่ 40จะขนาดนี้ครับ อือหือ โอ้ โอ้ แต่ผมว่ารอดนะ เพราะว่ามันมีตรงนี้อีกนะ จุดตรงนี้อีกนิดหน่อยนะ ผมว่ารอดแหละ ตอนนี้ก็มา wave ที่ 44เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่า มันก็เยอะนะ แบบเยอะ เยอะเหมือนกันนะ <laughs> ทุกคนดูดิ ดูความเยอะดิ อุ้ย แต่ ที่เยอะนี่มันคือเลือดนะ ไม่ใช่ตัวนะ คือเลือดเนี่ย เลือดเยอะนะ โอ้โห เลือดอย่างเยอะอะทุกคน คือผมยังไม่มีไททันด้วยนะครับ ผมเลยแบบ เนี่ย มันก็อาจจะเสี่ยงๆหน่อย มัน แล้ว wave นี้จะรอดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห มีตัวจรวดหลายตัวเลย เฮ้ย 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 จะรอดหรือเปล่า จะรอดหรือเปล่า รอด รอด อย่างน้อยก็ยังดีอ่ะ ยังรอด ยังรอด <laughs> ยังรอดดี นี่นะครับ ก็จะเป็นบอสตัวใหม่นะ ที่มันเดินได้นะครับ นี่ นี่ครับ มันอยู่ wave ที่ 46 นะ นะครับ ตัวนี้เลย มันเดินได้ เป็นท่าเดินก็แปลกดีนะ มันแปลกนะ <laughs> ค่อนข้างที่จะแปลกเลยนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ก็มาอยู่ใน wave ที่ 48 มันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใกล้ถึงชัยชนะแล้วผมว่าได้แหละนะครับ ผมว่าผ่าน เพราะว่ามันยังไม่มีตัวไหนที่หลุดไปเลยดูเงินผมดิ 73,000 <laughs> โคตรเยอะอ่ะ ทุกคน แต่ว่าผมยังไม่มีไททันอ่ะ อยากมีอ่ะ จะได้แบบ Solo โหมด Nightmare ได้ไง นะครับ ถ้ามีไททันบอกเลยว่าแบบ หวานเจี๊ยบเลยนะครับ มาแล้วมาแล้วโอ้กี่ตัวเนี่ย เลือดเยอะๆทั้งนั้น บอกเลยตัว rocket เนี่ย แบบวิ่งก็เร็วเลือดก็เยอะ โอ้โห มันจะโกงเกินไปหรือเปล่า มา wave ที่ 49 ครับ wave ที่ 49 โอ้โห ทุกคน ตอนนี้บอกเลยว่าโคตรลุ้นนะว่าจะผ่านหรือเปล่า มันต้องผ่านอ่ะ ผมว่ามันต้องผ่านตอนนี้ เพราะว่านี้มันต้องผ่านแล้วทุกคน โอ้ยเหมือนมีตัวแบบใหม่มานะ เป็นตัวอะไรอ่ะ มันไม่ใช่ตัวใหม่สิ เขาเรียกว่า ตัวที่มันยิงจรวดได้นะครับ แล้วก็ UFO ตรงเนี้ย เออ โอ้โห ทุกคน ดู อ้าว <laughs> อะไรอ่ะ ตัวนี้ เป็นตัวที่ยิงได้แต่เราก็มันก็ไม่สะทกสะเทือนเราอ่ะ เออ เพราะว่า เรามีหลายตัวไง เออ นะครับ ตรงนี้ และ wave สุดท้ายก็มาถึงแล้วครับ ตอนนี้ wave สุดท้าย มาครับ มาครับ ตอนนี้ก็เปิดมาไม่ค่อยมีตัวอะไรเยอะแยะมากมาย มีแค่ Spider Toilet นะครับ อันนี้ก็ชิวๆ เพราะว่าเรายิงไกลไง เออ ยิงไกลก็ฆ่าได้แบบค่อยๆฆ่าไปนะครับ ชิวๆ 94% แล้วอะ ตอนนี้ 94% แล้ว โอ้โห ตัวนี้ อะไรอะ Mountain Toilet 2.0 แล้วก็มี Boss Toilet 3.0 เฮ้ย ทำไมเลือดมันจะแปลกๆ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย แต่ชิวๆอยู่ ผมว่าผ่าน ต้องผ่านแล้วแหละ อันนั้นต้องผ่านแล้ว เออ ต้องผ่านแล้ว ทีนี้ เฮ้ย จะผ่านโหมด Insane เหรอ เฮ้ย ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดา วันนี้ เอ้ย เลือด 800,000 กว่า ผมว่าผ่านละ วันนี้คือผ่านละ เรียบร้อยครับ เราชนะโหมด Insane ใน map Prime Paradise ได้แล้วนะครับ นะ โอ้โห บอกเลยว่า ก็ชิลๆอยู่ แบบไม่ค่อยมีอะไรที่ให้ลุ้นนะครับ มากมาย เพราะว่ามันก็ยังชิลๆอยู่นะครับ ตอนนี้ เราได้เงินมา 400 อ่ะ เฮ้ย เราก็จะมาลองสุ่มกันนะครับ ผมก็จะสุ่มเป็น <coughs> เจ้าตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสได้อัปเกรด Titan Cameraman แล้วก็ Titan Speakerman นะครับ เออ ผมก็อยากได้ทั้งสองอันเลยแหละนะครับ ผมก็มาสุ่มกันเลยครับ อันที่1 โอ้โห หน้าตาที่เราคุ้นเคยครับตัวนี้ อันที่2 <laughs> ตัวนี้ อันที่3เออ อันที่4ครับ รู้นะครับ 4 สุดท้ายครับ ไปขายทิ้งเลยไป เอาทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวขายทิ้งเลย นะ เออ <laughs> เอา เดี๋ยว อื้อหือ แบบเห็นแล้วน้ำตาไหลเลยอะ แต่ละตัวที่ได้มาเนี่ย นะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะ บ๊ายบายนะครับ